ก่อนที่ท่านจะไปฟังดวงชะตาชีวิตของท่านนะครับ อาจารย์ขอฝากไว้ครับ ในเรื่องเกี่ยวกับการเขียนแผ่นมงคลชะตาชีวิตนะครับ แผ่นมงคลชะตาชีวิตคือการที่อาจารย์นะครับจะเขียนดวงชะตาชีวิตของคุณนะครับ ไว้ที่แผ่นนี้นะครับ ซึ่งจะล้อมรอบด้วยดาวที่มีตำแหน่งโดดเด่นตามหลักของโหราศาสตร์ไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดาวเกษตร มหาจักรมหาอุดราชาโชคนะครับ เป็นตำแหน่งที่เสริมมงคลต่อตัวของท่านเองครับ สามารถที่จะนำแผ่นนะครับมงคลชะตานะครับ บูชานะครับ ไว้ที่นะฮะหิ้งพระนะครับผมใต้ฐานพระพุทธรูปนะครับ หรือนะครับใส่กรอบบูชาได้นะครับ ใครสนใจนะครับให้อาจารย์เขียนแผ่นมงคลชะตาชีวิตนะครับ เพียงแผ่นละ 150 บาทครับ ใครที่สนใจนะครับที่จะบูชาดวงชะตาชีวิตของตัวคุณเองนะครับ สามารถที่จะสอบถามได้ที่ Line @horomaster ครับ
สวัสดีครับ คนที่เกิดราศีลัคนาราศีเมษนะครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับ2564นะครับถือว่าเป็นช่วงเดือนนะฮะที่ค่อนข้างที่จะดีสำหรับคนที่เกิดราศีนี้นะครับหลักของโหราศาสตร์ครับคือว่าดาวประจำตัวของคุณนั้นคือดาวอังคารนะครับซึ่งมีตำแหน่งนะครับเกษตราธิบดีในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ครับเพราะฉะนั้นแปลว่าคุณสามารถนะฮะที่จะทำอะไรก็ตามมีเกณฑ์ที่จะประสบผลสำเร็จครับอาจารย์ผู้ขอการันตีครับตรงนี้มั่นใจนะครับเพราะฉะนั้นแปลว่าคนที่เกิดราศีเมษนะครับจะคิดจะอ่านจะทำอะไรนะครับช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ดีที่สุดครับถ้าเรามองโดยภาพรวมครับของคนที่ปลูกดวงเป็นราศีนี้นะฮะดาวตัวแทนนะครับผมในเรื่องเกี่ยวข้องกับการงานครับมีตำแหน่งมั่นคงครับในช่วงนี้ประกอบกับว่ามีดาวหลายดวงกระจุกครับอยู่ในภพการงานเพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะตอนนี้หลายคนหลายท่านอาจจะเจอปัญหาของโควิดนะฮะแต่มันก็มีทางออกในเรื่องเกี่ยวกับการหารายได้ในช่องทางอื่นนะครับพูดยังไงว่าตันทางนี้ เรามีทางมุดไปอีกทางนึงเนี่ยมันมีอารมณ์แบบนี้เกิดขึ้นครับในพื้นฐานดวงของคุณในช่วงปัจจุบันนี้อย่างแน่นอนครับอาจารย์ผู้ขอการันตีครับและใครที่ต้องการที่จะเริ่มต้นงานใหม่นะครับหนึ่งอาจารย์ที่ผ่านมานะครับผมนะตกงานนะครับผมนะงานไม่ได้ดังใจนะอยากที่จะเปลี่ยนแปลงในเรื่องเกี่ยวกับการงานในช่วงนี้ก็สามารถที่จะทำได้และเป็นไปด้วยดีอย่างแน่นอนครับส่วนในเรื่องเกี่ยวกับการเงินครับในหลักโหราศาสตร์เนี่ยนะครับดาวการเงินอยู่ในภพการงานในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ครับแปลว่าถ้าใครนั้นนะฮะอยากที่จะลงทุนอะไรบางอย่างอยากที่จะเอาเงินนั้นไปต่อยอดอะไรบางอย่างในช่วงนี้ก็สามารถที่จะทำได้นะครับหรือเป็นพื้นฐานดวงในเรื่องเกี่ยวข้องกับการนะโปรโมทนะสินค้าที่คุณขายนะ ยิงแอดอย่างนี้ใครที่อยู่ในโลกของออนไลน์นะเพื่อขายสินค้าเพิ่มเติมเขาเรียกว่าเอาเงินต่อเงินเป็นมุมที่ดีช่วงนี้จึงเหมาะในเรื่องเกี่ยวข้องกับการลงทุนนะครับมีมุมที่จะโดดเด่นมากเป็นที่สุดครับส่วนมองในเรื่องเกี่ยวข้องกับภาพรวมในเรื่องเกี่ยวกับการใช้ชีวิตครับ ดวงของคนที่เกิดราศีเมษนะครับถือว่าเป็นช่วงสวนกระแสนะมีในเรื่องเกี่ยวข้องกับรายได้นะครับผมนะที่ดีมากกว่าช่วงที่ผ่านมาหรือถ้าใครนั้นนะฮะมีปัญหาในเรื่องเกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจนะครับในช่วงที่ผ่านมานะครับหลังจากนี้ไปนะมันก็จะมีช่องทางที่จะมีรายได้นะเข้ามาหรือมีคนมา support หรือเกื้อกูลทำให้คุณนั้นผ่านช่วงที่มีปัญหาในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ไปได้อย่างแน่นอนครับอาจารย์ผู้ขอการันตีครับส่วนเรื่องของความรักครับในหลักของพื้นฐานดวงครับดาวตัวแทนเกี่ยวคู่ครองครับโคจรอยู่ในภพการงานเช่นเดียวกันเลยและขณะนี้มันจะมีปัญหานิดหนึ่งถ้าใครทำงานร่วมกับคู่จะมีเหตุจุกจิกไม่สบายใจนะมีเรื่องที่เขาเรียกความคิดเห็นนะครับไม่ลงรอยซึ่งกันและกันในช่วงปัจจุบันนี้ตรงนี้ต้องระวังไว้นะครับส่วนใครนะฮะ มี คู่ที่ไม่เกี่ยวกับการงานก็อาจจะมีมุมที่เรียกว่า แฟนกับเราเวลาไม่ตรงกันเพราะเรื่องของเงื่อนไขของงาน นะมาเกี่ยวข้องนะคนนึงทำงานอย่างนึงอีกคนนึงทำงานอย่างนึงนะฮะไม่มีเวลามาจูจีดูดีกันนะครับตรงจุดนี้ก็ต้องไปแก้ไขนะครับจะทำให้ชีวิตคู่นั้นดีขึ้นนะครับผมตามนี้แต่ถ้าใครนะฮะที่อยากที่จะรู้ดวงมากกว่านี้เป็นการส่วนตัวของผมอาจารย์ภู่ก็นะฮะ Line แอดนะฮะ @horomaster นะครับนัดดูดวงเป็นการส่วนตัวได้ส่วนใครใช้ระบบ True Move H ดูดวงตลอด 24 ชั่วโมงก็ดอกจัน 495 11125 โทรออกมีคำตอบนะครับก็ขอให้คุณนั้นโชคดีและเราคงได้เจอกันใหม่ในครั้งถัดไปครับสวัสดีครับ